เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะมาต่อกันที่ข้อหกนะครับก็ข้อหกเนี่ยก็ยังเป็นข้อที่พี่อยากให้น้องๆดอกจันไว้เนาะอ่ะลองอ่านโจทย์พร้อมกันนะครับเขาบอกว่านะครับ อ่าจากข้อมูลที่เปรียบเทียบโครงสร้างและก็กลไกการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชสามชนิดเนาะ ซี สาม ซี สี่ แล้วก็แคมนะครับเขาบอกว่าจงใส่เครื่องหมายอ่ะพี่พิมพ์ผิดเยอะมากเลยอ่ะจงใส่เครื่องหมายถูกนะครับลงในช่องแต่ละข้อความที่มีความสัมพันธ์กันเนาะสามารถตอบซ้ำกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่พี่อยากให้ดอกจันไว้เหมือนกันก็คือจะเป็นช่องที่บอก concept เหมือนกันว่าพืชทั้งสามชนิดเนี่ยมีความแตกต่างอะไรกันบ้างเนาะก็อยากให้น้องก็มันก็จะเป็นข้อหนึ่งที่เป็นโมเดลให้น้องได้นะครับว่าอะไรบ้างที่เราต้องรู้เนาะ ปกติโจทย์จะถามอะไรอะไรแบบนี้เนาะซึ่งข้อนี้เขา list มาเยอะมากเนาะ list มาหนึ่งหน้าเต็มๆตารางอัดแน่นมากก็สามารถเอาไปอ่านทบทวนได้นะครับอ่ะงั้นมาเริ่มกันเลยเนาะ อ่ะ ประเด็นแรกนะครับที่เขาอยากให้เราเปรียบเทียบนะครับคือโครงสร้างของใบ เนาะประเด็นแรกคือโครงสร้างของใบนะครับว่าใบเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างเนาะอ่ะ ซึ่งพบว่านะครับ อ่ะมาดูประเภทแรกอ่ะอ่ะข้อมูลแรกก่อนเนาะเขาบอกว่า อ่าพืชชนิดเนี่ยส่วนใหญ่จะอวบน้ำนะครับส่วนใหญ่จะอวบน้ำนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่า เป็นพืชชนิดไหนเราต้องรู้ก่อนสาเหตุของการอวบน้ำคืออะไรนะครับซึ่งส่วนใหญ่สาเหตุของการอวบน้ำคืออยู่ในภาวะที่มันแห้งแล้ง ใช่ไหมการที่อยู่ในภาวะที่แห้งแล้งเนี่ยลำต้นของมันต้องอวบน้ำ โอเคปะลำลำต้นของมันมักจะอวบน้ำเนาะอ่ะแต่ว่าถ้าแห้งแล้งธรรมดาเนี่ยพอไหมนะครับก็จะไม่ค่อยอวบน้ำเท่าไหร่เนาะ ถ้าเกิดว่าลำต้นเนี่ยมีลักษณะอวบน้ำให้เรานึกถึงพืชประเภทไหนดีที่ลำต้นอวบน้ำเลยตัดออกมาข้างในมีน้ำเต็มเลย พืชอะไรเอ่ย เดี๋ยวพี่วาดรูปให้ พืชอะไรเอ่ยที่ลำต้นข้างในอวบน้ำมาก อ่ะ แคคตัสใช่ปะแคคตัสเนี่ยเป็นพืชที่อวบน้ำมากเห็นว่าต้นเนี่ยมันพองเลยถ้าเราเราตัดออกมาเนี่ยข้างในจะมีน้ำอยู่เต็มเลยใช่ไหมดังนั้น ต้นพืชที่มีลักษณะอวบน้ำอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแห้งแล้งแบบทะเลทราย โอเคปะแห้งแล้งแบบทะเลทรายนะครับดังนั้นพืชที่เข้าข่ายกรณีนี้นะครับก็คือเจริญในสภาพแวดล้อมแบบทะเลทรายจะมีแค่พืชชนิดเดียวก็คือแคมนั่นเอง โอเคปะลำต้นจะมีลักษณะอวบน้ำเนาะนอกจากอวบน้ำแล้วให้ให้เขียนไปว่าอะไรเอ่ย นอกจากอวบน้ำแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนใบเป็นหนามก็ได้เนาะเปลี่ยนใบเป็นหนาม เอออะไรแบบนี้ก็จะเป็นพืชจำพวกแคม นะครับโอเคเนาะอ่ะส่วนขอไข่นะครับพบคลอโรพลาสต์ในเซลล์มีโซฟิลเนาะเซลล์มีโซฟิลเรารู้อยู่แล้วมันเป็นเซลล์ส่วนใหญ่ของใบใช่ไหมอ่ะดังนั้นถ้าเราจะตอบกาถูกแน่ๆมีสองอันที่เราตอบได้นะครับก็คือ ซี สาม กับแคมอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าข้าง ข้างใน มีโซฟิลเนี่ยมันต้องมีคลอโรพลาสต์แน่ๆเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เกิด เกิดอะไรเอ่ยเกิด โฟโตซินธีซิสใช่ปะเกิดโฟโตซินธีซิสเนาะแต่ว่าพืช ซี สี่ เนี่ย ที่พี่สอนเนี่ยมันจะมีข้อยกเว้นว่ามันจะเกิดโฟโตซินธีซิสส่วนใหญ่ที่ไหนเอ่ย พืช ซี สี่ มันจะเกิดใน bundle sheath cell ใช่ปะ bundle sheath cell เนาะ bundle sheath cell ไอเนี้ยจะเป็นเซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์เยอะแต่ว่าตัวที่เป็นมีโซฟิลที่อยู่ด้านนอกที่เป็น spongy mesophyll เนี่ยหน้าที่ของมันคือการส่ง malate มาให้ มาให้เซลล์มีโซฟิลใช่ปะส่ง อ่ะขอโทษส่ง malate มาให้ bundle sheath cell เนาะแต่ถ้าเราถามลึกๆเลยว่าในมีโซฟิลเหล่านี้มีคลอโรพลาสต์อยู่ไหมก็ต้องตอบว่ามันมีคลอโรพลาสต์เนาะ โอเคปะต้องตอบว่ามันมีคลอโรพลาสต์นะมันเป็นลักษณะพื้นฐานของต้นพืชอยู่แล้วนะครับที่เซลล์ประเภทนี้จะมีคลอโรพลาสต์เนาะ ดังนั้นก็อันนี้ดอกจันไว้แล้วกันว่าของพืช ซี สี่ ที่พี่เคยสอนไปเนี่ยถ้าเขาถามว่ามีคลอโรพลาสต์ไหมให้ตอบว่ามีคลอโรพลาสต์แต่ถ้าเขาถามว่าโฟโตซินธีซิสเกิดส่วนใหญ่ที่มีโซฟิลอันนี้ผิด โอเคปะเพราะโฟโตซินธีซิสส่วนใหญ่จะเกิดใน bundle sheath cell ก็คือมีคลอโรพลาสต์มากกว่านั่นเองโอเคปะ แต่ถ้าถามว่าในเซลล์มีโซฟิลเนี่ยยังมีคลอโรพลาสต์ไหมก็ต้องตอบว่ายังมีนะจ๊ะแต่ว่าอาจจะไม่เท่าใน bundle sheath cell โอเคปะ โอเค เนาะโอเคนะครับประเด็นต่อไปเนาะประเด็น หกจุดสอง ก็จะเป็นการเปรียบเทียบปริมาณน้ำ นะครับเปรียบเทียบปริมาณน้ำที่ใช้ในการเจริญเติบโตต่อน้ำหนักแห้งหนึ่งกรัม นะครับว่าน้ำหนักแห้งหนึ่งกรัมเนี่ยมันต้องใช้ปริมาณน้ำเท่าไหร่ในการเจริญเติบโตนะครับข้อนี้บางคนอาจจะคิดว่าพืชแคมเนี่ยเป็นพืชที่ใช้น้ำมากที่สุดเพราะมันอยู่ในทะเลทรายใช่ปะแต่ในข้อเนี้ยกลับกันนะพี่จะเฉลยเลยว่ามันจะเป็นพืช ซี สาม ใช้มากที่สุด ซี สี่ ปานกลางแล้วก็ แคมเนี่ยใช้น้อยที่สุด โอเคปะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าแคมเนี่ยมีความสามารถ ในการเก็บน้ำได้ดี โอเคปะมีความสามารถในการเก็บน้ำได้ดีตัวของมันเนี่ยเป็นตัวที่บวมน้ำดังนั้นปริมาณน้ำที่ใช้ในการเจริญเติบโตเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วให้คิดถึงสภาพ สภาพความเป็นจริงนะแคมเนี่ยมันอยู่ในทะเลทรายน้ำมันน้อยอยู่แล้วดังนั้นมันต้องเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยที่สุดแต่ ซี สาม เนี่ยเป็นพืชที่อยู่ในสภาวะปกติรดน้ำเยอะดังนั้นมันก็ต้องเป็นพืชที่ใช้น้ำเยอะที่สุดอยู่แล้วให้เราคิดถึงสภาวะปกติโอเคปะก็จะได้คำตอบมาเป็นว่า ซี สาม เนี่ยต้องการน้ำมากที่สุดแล้วก็ C แคมเนี่ยอาใช้น้ำน้อยที่สุดในการเจริญเติบโตโอเคปะอันนี้ประเด็นที่ หกจุดสอง นะครับโอเคนะอ่ะโอเคประเด็นต่อไปนะคะเป็นประเด็นของสารประกอบชนิดแรกที่เกิดขึ้นจากการตรึงคาร์บอนเนาะอันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าว่าตอบอะไรเนาะเพราะว่าพืช ซี สาม เนี่ยเป็นพืชที่ปกติใช่ไหมเราตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามานะครับรวมกับอ่า อาร์ ยู บี พี กลายไปเป็นฟอสโฟกลีเซอเรตเนาะจะต้องเป็นสารที่มีคาร์บอนสามอะตอมเห็นปะคาร์บอนสามอะตอมเขียนชื่อได้เลยว่ามันคือสามฟอสโฟกลีเซอเรตส่วนพืช ซี สี่ กับพืชแคมเนี่ยจะตรึงให้ได้สารคาร์บอนสี่อะตอมคือออกซาโลอะซิเตตโอ้ยเขียนผิดเอาใหม่ออกซาโลอะซิเตตก็คือเป็นพืชที่มีคาร์บอนสี่อะตอมนะครับที่จริงให้เราจำตามเลขที่ห้อยเลยก็ได้นะครับพืช ซี สาม คือตรึงให้ได้สารประกอบคาร์บอนสามอะตอมพืช ซี สี่ ตรึงให้ได้สารที่มีคาร์บอนสี่อะตอมนะครับแคมก็เหมือนพืช ซี สี่ เนาะจำแบบนี้ได้เลยนะครับโอเคปะโอเคประเด็นนี้เราน่าจะทบทวนมาประมาณรอบที่สี่แล้วเนาะน่าจะพอจำได้แล้วนะครับโอเคประเด็นถัดไปนะครับจำนวนครั้งในการตรึงคาร์บอนอันนี้ง่ายกว่าข้อที่แล้วอีกเนาะถ้าเป็นพืช อาร์ ซี สาม เป็นพืชธรรมดาใช่ไหมตรึงคาร์บอนแค่หนึ่งครั้งถ้าเป็นพืช ซี สี่ กับแคมนะครับจะมีการตรึงคาร์บอนสองครั้งโอเคปะก็คือมีการตรึงคาร์บอนเข้ามาให้อยู่ในรูปของออกซาโลอะซิเตตก่อนนะครับออกซาโลอะซิเตตเปลี่ยนเป็นมาเลตเนาะแล้วก็มาเลตเนี่ยค่อยมีการให้คาร์บอนไดออกไซด์ไปอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นมันก็เลยมีอาจังหวะการตรึงคาร์บอนสองครั้งก็คือตรึงคาร์บอนเข้ามาเป็นออกซาโลอะซิเตตกับอ่ากับตรึงคาร์บอนจากมาเลตให้เข้าสู่ Calvin cycle ตรงนี้เนาะมีการตรึงคาร์บอนสองครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพืช ซี สาม เนี่ยก็ตรึงคาร์บอนแค่ครั้งเดียวเนาะคาร์บอนก็เข้ามาใน Calvin cycle ได้เลยโอเคปะอ่ะอันนี้ทุกคนน่าจะพอรู้กันนะครับข้อนี้ไม่มีอะไรเนาะโอเคผ่านนะครับต่อไปเป็นช่วงเวลาที่มีการตรึงคาร์บอนเนาะที่จริงเราทำไปตั้งแต่ข้อที่แล้วแล้วเนาะถ้าเกิดว่าทุกคนจำได้นะครับถ้าเป็นพืช ซี สาม นะครับกับพืช ซี สี่ เนาะพืช ซี สาม กับพืช ซี สี่ นะครับจะมีการตรึงคาร์บอนแค่ในช่วงกลางวัน ไหวไหวล่วงล่วง อ่ะตรึงคาร์บอนแค่ในช่วงกลางวันนะครับก็คือตรึงคาร์บอนในช่วงที่มีแสงโอเคปะใช้แสงเป็นตัวองค์ประกอบ อ่าเป็นตัวปัจจัยหลักในการตรึงคาร์บอนเนาะตรึงในช่วงที่มีแสงส่วนพืชแคมเหมือนที่พี่สอนไปใช่ไหมมันจะมีการตรึงคาร์บอนในช่วงของเวลากลางคืนเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ปากใบจะเปิดในช่วงเวลากลางคืนนะคะเพราะว่ามันเป็นพืชที่อยู่ในทะเลทรายเนาะดังนั้นมันจะมีการตรึงคาร์บอนในช่วงเวลากลางคืนแต่แต่แต่ถามว่ากลางวันเนี่ยมีโอกาสตรึงคาร์บอนได้ไหมไอเนี้ยพี่จะเขียนถูกด้วยเนาะช่วงกลางวันเนี่ยสามารถตรึงคาร์บอนได้ด้วยก็คือมันต้องตรึงคาร์บอนให้มากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ใช่ปะปากใบเปิดช่วงไหนก็ตรึงคาร์บอนช่วงนั้นเลยนะดังนั้นแคมพี่จะกาถูกทั้งสองช่องเนาะคือกลางวันและกลางคืนส่วน ซี สาม กับ ซี สี่ ก็จะเป็นแค่ช่วงกลางวันอย่างเดียว โอเคปะอันนี้ดอกจันไปด้วยนะว่าพี่เขียนเสริมมาให้เนาะ โอเค โอเคนะ อ่ะประมาณนี้เนาะโอเคผ่าน ต่อไป หกจุดหก นะครับสารที่ใช้ในการตรึงคาร์บอนเนาะก็มี อาร์ ยู บี พี กับ เปป ใช่ปะอ่ะข้อนี้นะครับน้องๆน่าจะพอจำได้เนาะถ้าเป็น อาร์ ยู บี พี เนี่ยจะอยู่ในทุกตัวเพราะว่า อาร์ ยู บี พี เนี่ยมันเป็นตัวที่ตรึงคาร์บอนเข้าสู่ Calvin Cycle ซึ่งพืชทุกชนิดต้องผ่าน Calvin Cycle ดังนั้นต้องมี อาร์ ยู บี พี ในการตรึงคาร์บอน แต่เนื่องจากพืช ซี สี่ กับพืชแคมเนี่ย เป็นพืชที่มีการตรึงคาร์บอนสองรอบใช่ปะ ตัวที่ใช้ในการตรึงคาร์บอนรอบแรกก็คือใช้เปปดังนั้นพืช ซี สาม กับ ซี สี่ จะพิเศษเอ้ยขอโทษพืช ซี สี่ กับแคมเนี่ยจะพิเศษกว่าพืช ซี สาม ที่ว่ามันใช้สารทั้งสองในการตรึงคาร์บอนเลย นะครับเป็นแบบนี้ เนาะเพราะว่ามันมีการตรึงคาร์บอนสองรอบ โอเคปะ มีการตรึงคาร์บอนสองรอบ นะครับแต่ว่า ซี สาม จะเป็นตัวที่มีการตรึงคาร์บอนรอบเดียว โอเคไหมก็คือจะใช้แค่ อาร์ ยู บี พี นะครับอันนี้ทุกคนน่าจะพอจำได้ เนาะ อ่ะเหมือนกันกับประเด็นนี้นะครับคือประเด็นของเอนไซม์ที่ช่วยในการตรึงคาร์บอนเนาะถ้าเกิดว่าเป็นเอนไซม์รูบิสโกเนี่ยใช้ตรึงอะไร ใช้ตรึง คาร์บอนเข้ากับ อาร์ ยู บี พี เนาะ ตรึงคาร์บอนเข้ากับ อาร์ ยู บี พี ดังนั้นพืชทั้งสามชนิดจะใช้รูบิสโก แต่ว่าถ้าเป็น PEP carboxylase เนี่ยจะใช้ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เข้ากับอะไร ตรึงเข้ากับ PEP ดังนั้นก็จะมีพืชแค่สองชนิดที่ใช้คือ ซี สาม กับ ซี สี่ โอเคปะ อันนี้ง่ายๆเนาะไม่มีอะไรนะครับถ้าเราจำพวก mechanism ได้นะครับว่ามันมีการตรึงคาร์บอนเป็นอย่างไรลำดับเป็นอย่างไรเนาะก็น่าจะสามารถตอบข้อนี้ได้ โอเคปะ อ่ะโอเคเนาะ ต่อไปนะครับข้อรองสุดท้ายและข้อ หกจุดแปด นะครับเขาถามว่าเซลล์ที่เกิดวัฏจักรคาลวินเป็นหลักอันนี้ก็เหมือนกับที่พี่บอกเนาะว่ามันจะมีความอ่ามันจะมีตัวที่พี่เคยบอกนะครับเรื่องของการพบโคลโรพลาสต์กับเรื่องของการเกิดวัฏจักรคาลวินเป็นหลักเนี่ยมันก็ต้องตอบคนละอันกัน เนาะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นพืช ซี สาม กับแคมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดที่เซลล์มีโซฟิลเป็นหลักแต่ว่าพืช ซี สี่ เนี่ยมันจะเจออ่ะมันจะพบใน มันจะเกิดวัฏจักรคาลวินเนี่ยในเซลล์ bundle sheath เป็นหลัก โอเคปะถึงแม้ว่าโคลโรพลาสต์จะพบในมีโซฟิลด้วยแต่ว่าถามว่าสถานที่เกิดเป็นหลักเนาะอันนี้ประเด็นอยู่นี้เนาะสถานที่เกิดวัฏจักรคาลวินเป็นหลักต้องตอบว่าเป็นเซลล์ bundle sheath โอเคปะอันนี้พี่อธิบายไปตั้งแต่ข้อ หกจุดหนึ่ง แล้วเนาะทุกคนน่าจะพอเข้าใจ นะครับ โอเคสุดท้ายนะครับสุดท้ายสิ่งเราต้องรู้นะคะว่าคือเป็นตัวอย่างของ ตัวอย่างพืชเนาะที่อยู่ในอาที่อยู่ในชนิดต่างๆอันนี้น้องๆต้องรู้เลย นะครับนะต้องต้องรู้นะครับอ่ะถ้าเป็นข้าวโพดข้าวฟ่างอ้อยเนาะอันเนี้ยเป็นพืช ซี สี่อ๋อเป็นพืช ซี สี่ ถ้าเป็นมะม่วงข้าวอันนี้พี่พิมพ์ผิดเนาะไม่ใช่อ้อยนะครับอันนี้ต้องเป็นกล้วยเนาะพี่พิมพ์ผิดเอง มะม่วงข้าวแล้วก็กล้วยนะครับไอเนี้ยเป็นพืช ซี สาม ส่วนกระบองเพชรนะครับศรนารายณ์ว่านหางจระเข้ชื่อกระบองเพชรก็บอกว่าอยู่ในทะเลทรายใช่ปะดังนั้นต้องเป็นพืช ซี เอ เอ็ม โอเคปะไอเนี้ยต้องจำได้ นะครับ โอเคปะ อ่ะ โอเคเนาะ ดังนั้นข้อหกก็ประมาณนี้นะครับเราต้องบอกความแตกต่างของพืชทั้งสามชนิดให้ได้นะครับซึ่งมันมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะก็ดอกจันข้อหกไว้แล้วกันนะครับเป็นข้อที่ใช้ในการทบทวนเนาะก็คือถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า อ่า พืชทั้งสามชนิดแตกต่างกันอย่างไรแล้วเราจำได้หรือเปล่าก็แนะนำให้กลับมาทำข้อนี้อีกรอบเนาะเราก็สามารถที่จะ รีเช็คได้ว่าเรารู้มากแค่ไหนนะเพราะว่าข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ครบเครื่องนะครบทุกประเด็นที่โจทย์อยากให้เราต้องการ เนาะโจทย์โจทย์ที่สอบเข้าเนี่ยน่าจะถามประมาณนี้นะครับดังนั้นก็กลับมาทบทวนข้อนี้ซ้ำอีกรอบได้เนาะมีทั้งมีตั้งเก้าประเด็นให้เราเปรียบเทียบนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ถ้าโอเคแล้วพี่จะขอ ผ่านเด้อผ่าน
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ